กล้องวงจรปิดภายนอก AJIKO Solar Cell Duo 3 ล้านพิกเซล ดูสดดูออนไลน์ผ่านแอป V380 Pro บนมือถือ สามารถบันทึกและตรวจจับการเคลื่อนไหวได้แม่นยำ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกัน สำหรับสเปคตัวกล้องรุ่นนี้จะมาพร้อมกับระบบ 2 กล้องเลยนะคะ มีอินฟราเรดอัตโนมัติให้ภาพชัดทั้งกลางวันกลางคืน มี AI ตรวจจับการเคลื่อนไหวตัวกล้องปรับหมุนได้รอบทิศทางเลย พูดฟังสื่อสาร 2 ทิศทางได้ ทนต่อการใช้งานทุกสภาพอากาศเลย อุปกรณ์ในกล่องที่เขามีมาให้นะคะ อันดับแรกเลยก็จะมีขาตั้งสำหรับติดตั้งใช้งานกับเจ้าตัวแผงโซลาร์เซลล์น็อตและอุปกรณ์ยึดติด พร้อมกับคู่มือการใช้งานกับแอปมาให้ด้วยค่ะ แผงโซลาร์เซลล์ของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย หัวเสียบเป็นแบบ Type C นะคะ ส่วนตัวกล้องของเราบอกเลยว่างานประกอบแข็งแรงมากๆ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของตัวกล้องไปพร้อมๆกันนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือเลนส์เขาให้ความละเอียดมาถึง 3 ล้านพิกเซล สามารถปรับหมุนได้รอบทิศทาง มีไฟ LED และอินฟราเรดมาให้พร้อม ตัวกล้องปรับหมุนขึ้นลงได้แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะมี QR code สำหรับสแกนเชื่อมต่อกับตัวกล้อง และในส่วนของการเสียบชาร์จก็จะอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ ด้านล่างของตัวกล้องจะเป็นช่องใส่เมมการ์ดนะคะ สำหรับตัวกล้องรุ่นนี้เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันเลย การเชื่อมต่อเป็นยังไงมาดูกันค่ะ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ เพื่อความสะดวกเนี่ยเราสามารถเสียบชาร์จกล้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนำไปติดตั้งได้เลย โดยนำสาย Type C จากแผงโซลาร์เซลล์เสียบเข้ากับตัวกล้องเปิดสวิตช์แล้วก็นำไปตากแดดได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการชาร์จแบตแล้ว ถ้ากล้องมีไฟขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าตัวกล้องเขาเริ่มทำงานแล้วนะ เข้าไปที่แอป V380 บนมือถือนะคะ ดาวน์โหลดจาก Play Store แล้วก็ Apple Store ได้เลย จากนั้นกดเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็นำไปสแกน QR Code ที่มาพร้อมกับตัวกล้องของเราแบบนี้ค่ะ รอสักครู่นะคะ พอสแกนเสร็จแล้วเราก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ใส่รหัสผ่านตามนี้ได้เลย จากนั้นนะคะหันหน้ากล้องไปที่ QR Code บนหน้าจอแล้วก็สแกนได้เลย
Network connected.
เมื่อกล้องมีเสียงสัญญาณขึ้นมาว่า Network Connect ก็คือเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็สามารถเข้าตั้งชื่ออุปกรณ์และดูได้เลย บันทึก QR Code ด้วยนะคะ ป้องกันการสูญหายของตัวบาร์โค้ดหรือว่าเอาไว้แชร์ เท่านี้ก็ดูกล้องได้ง่ายๆแล้วค่ะ ภาพจากตัวกล้องของเราหรือการทดสอบการใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน การดูสดผ่านแอปนะคะ สามารถดูได้ทุกที่เลย แนะนำให้วางแผงโซลาร์เซลล์ไว้ในบริเวณที่มีแดดหรือรับแดดได้ดีๆนะ เลนส์ตัวที่ 1 จะยึดติดอยู่กับพื้นที่ ตัวที่ 2 ปรับหมุนได้รอบทิศทางและติดตามการเคลื่อนไหวได้แม่นมากๆ ปรับทิศทางหรือการหมุนกล้องได้เองผ่านบนแอปเลยค่ะ สำหรับตัวกล้องอันนี้นะคะบอกเลยว่าระบบติดตามแม่นยำมากๆแสดงภาพแบบ2เลนส์2หน้าจอแบบนี้เลยค่ะดูภาพบนก็คือแสดงภาพแบบโดยรวมภาพรวมกว้างๆเลนส์ล่างติดตามการเคลื่อนไหวไม่มีพลาดทุกจุดเลยภาพตอนกลางวันคมชัดมากๆความละเอียดในภาพเอยสีเอยบอกเลยว่าสวยงามไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ พร้อมกับกล้องรุ่นนี้ยังสามารถแสดงภาพตอนกลางคืนได้อย่างชัดแจ๋วไม่แพ้กันเลย มีระบบอินฟราเรดมาให้ช่วยให้การแสดงภาพตอนกลางคืนคมชัดอีกทั้งมีไฟ LED หน้ากล้องที่เราสามารถตั้งค่าหรือว่าสั่งเปิดปิดได้ตามต้องการด้วยค่ะ แบบนี้เลยใช้งานได้ง่ายมากๆเลยสำหรับกล้องวงจรปิดภายนอก AJIKO Solar Cell Duo 3 ล้านพิกเซลค่ะ